แนะนำฟันปลอมแบบติดแน่นนะครับ มีอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงฟันปลอมแบบถอดได้กันไปแล้วนะครับ คราวนี้เป็นถึงเวลาที่เราจะมาพูดถึงส่วนของฟันปลอมติดแน่นกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ฟันปลอมแบบติดแน่นเนี่ยนะครับก็คือเป็นการที่ทำฟันฟันปลอมทดแทนขึ้นมาในฟันกรณีที่สูญเสียฟันไปนะครับ ซึ่งตัวฟันปลอมอันนี้จะติดแน่นอยู่ในปาก ไม่จำเป็นต้องถอดใส่เหมือนกับตัวฟันปลอมถอดใส่มาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะครับ ก็คือการทำครอบฟันนะครับ ครอบฟันเนี่ยก็คือสำหรับวิธีการทำเราจะมีการกรอเพื่อเตรียมเนื้อฟันนะครับสำหรับการทำครอบเพื่อสวมใส่เข้าไป ทีนี้ตัวครอบฟันเนี่ยจะมีวัสดุในปัจจุบันก็จะมีหลายชนิดนะครับ ก็จะพูดง่ายๆก็คือเป็นแบบ หนึ่ง คือแบบโลหะนะครับสอง คือแบบโลหะผสมกับเซรามิก และสุดท้ายก็คือแบบเซรามิกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่เป็นโลหะนะครับ ก็จะมีเรื่องของความสวยงามที่ลดลง แต่ว่าการใช้งานก็ยังแข็งแรงดีนะครับ ต่อมานะครับแบบโลหะผสมกระเบื้องก็เป็นตรงกลางระหว่างความสวยงามและความแข็งแรงนะครับ แต่ว่าการใช้ไปสักระยะเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่เกิดการสึกของตัวเซรามิกก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับแบบเซรามิกสำหรับคนไข้ที่มีความต้องการเรื่องความสวยงามเหมือนธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงด้วย ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเหมือนฟันครับ ในส่วนราคาของครอบฟันนะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทโดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้นะครับ ถ้าเป็นติดแน่นเนี่ยสามารถทำด้วยการทำ หนึ่ง สะพานฟัน สอง การทำรากเทียมนะครับ ตัวสะพานฟันเนี่ยวิธีการทำก็คือเหมือนกับครอบเลยรวมถึงวัสดุด้วยนะครับ ก็คือมีการกรอเตรียมเนื้อฟันนะครับ แล้วก็มีวัสดุให้เลือกใช้เช่นเดียวกับครอบฟันเลยนะครับสำหรับข้อดีนะครับก็คือตัวสะพานฟันเนี่ยสามารถใช้เคี้ยวอะไรได้เหมือนกับฟันธรรมชาติเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ หนึ่ง จะต้องมีการสูญเสียเนื้อฟันที่ข้างๆ เพื่อทดแทนช่องว่าง สอง ก็คือการทำความสะอาดเนี่ยจะค่อนข้างยากกว่าครับสำหรับราคาของสะพานฟันนะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับขึ้นอยู่กับว่าจำนวนฟันที่สูญเสียไปนะครับรวมถึงวัสดุที่ใช้ด้วยครับต่อมานะครับก็คือจะเป็นส่วนของการทำรากฟันเทียมนะครับสำหรับการทำรากเทียมเนี่ยก็คือต้องมีการ ปักรากเทียมเข้าไปบริเวณกระดูกนะครับแล้วก็ทำครอบขึ้นมานะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายสำหรับรากเทียมนะครับเริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับแล้วก็ข้อดีของรากเทียมเนี่ยก็คือความรู้สึกในการเคี้ยวใช้งานเนี่ยเหมือนกับฟันธรรมชาติเลยรวมถึงการทำความสะอาดเนี่ยถ้าเทียบกับตัวสะพานฟันแล้วทำความสะอาดได้ง่ายกว่าและไม่จำเป็นต้องกรอเนื้อฟันข้างๆด้วยสำหรับวัสดุที่ใช้ในการทำรากเทียมนะครับก็คือทำมาจากไทเทเนียมซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในทางการแพทย์อยู่แล้วนะครับมีความเข้ากันกับร่างกายได้ดีปลอดภัยส่วนรายละเอียดรากเทียมแบบเจาะลึกเดี๋ยวหมอจะมาพูดให้ฟังในคลิปหน้ากันนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้ามาปรึกษาที่คลินิกทันตกรรมอัลปาก้านะครับทั้งสองสาขาของเราก็คือมีสาขาบางซื่อแล้วก็สาขาแครายครับเข้ามาปรึกษากับคุณหมอเฉพาะทางได้เลยครับ